กราบขอบพระคุณ ทุกท่าน ที่มีอุปการะคุณอุดหนุน ผู้ที่กดถูกใจให้ กดติดตามให้ กดแชร์ให้ คอมเมนต์ให้ และส่งกำลังแรงใจมาให้ กราบขอบพระคุณอย่างสูงอีกครั้งครับผม
ครับผม ทีนี้ก็มาดูปลากันเลยผมนะครับผม ทีนี้ก็มาถึงลำดับที่หนึ่งลำดับที่หนึ่งเป็นปลา นีโม่นะครับผมตัวนี้ ความยาวอยู่ที่อยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสี่ นิ้วนะครับผมตัวนี้คึกคึกสวยๆผมปล่อยอยู่ที่ราคา แปดสิบบาทครับผม ราคาแปดสิบบาทครับผม ทีนี้ก็มาถึงลำดับที่สองนะครับผมลำดับที่สองก็เป็น multicolor มุกทองนะครับนะครับผมตัวนี้เป็นเพศผู้ความยาวอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสาม ถึง หนึ่งจุดสี่ นิ้วนะครับผมตัวนี้เครื่องสวยๆคึกๆตะเกียบครบนะครับผมสีสดๆสวยๆ ตัวนี้ผมปล่อยที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับผม ราคาหนึ่งร้อยบาทครับผม ทีนี้ก็มาถึงลำดับที่สามนะครับผมลำดับที่สามก็เป็น multicolor เบจเหลือง นะครับตัวนี้เป็นเพศผู้ ความยาวอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสาม ถึง หนึ่งจุดสี่ นิ้วนะครับผมตัวนี้เครื่องก็ สวยๆนะครับผมตะเกียบครบ แล้วก็มีดอทมีดอกตามตัวสวยๆพอใช้ได้นะครับผมตัวนี้ผมปล่อยที่ราคา หนึ่งร้อยบาทครับผมเบจเหลือง สวยๆหนึ่งร้อยบาทครับผม ทีนี้ก็มาถึงลำดับที่สี่นะครับผมลำดับที่สี่ก็เป็น Black Black Star ตัวนี้ตัวนี้เป็นเพศผู้ความยาวอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสาม ถึง หนึ่งจุดสี่ นิ้วนะครับผมตัวนี้เป็นมุกเป็น star สวยๆทั่วตัวเลยนะครับผม อ่าอีกเรื่องหนึ่งผมต้องกราบขออภัยทุกท่าน ด้วยนะครับผม จากท่านทุกท่านจะสังเกตว่าการพูดครั้งนี้ในคลิปนี้ของผมจะไม่ค่อยชัด อ่าใช่ครับผมไม่ได้เมายาหรือเรื่องอะไรนะครับผมแต่เนื่องจากว่าผมเนี่ยเพิ่งออกจากโรงพยาบาลเนื่องจาก หลอดเลือดตีบนะครับผมมีปัญหาเรื่องหลอดเลือดทีนี้ อ่าตอนนี้การพูดยังไม่ชัดนะครับผมต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งถึงจะชัดเหมือนเดิมนะครับผมตอนนี้ยังยังไม่หายนะครับผมต้องใช้เวลาอีกสักนิดหนึ่งต้องกราบขออภัยว่าการพูดของผมครั้งนี้อ่าอาจจะทำให้ทุกคนไม่ชัดบ้างก็ขออภัยนะครับผม อ่า ทีนี้เราก็มาดูปลากันต่อนะครับผมตัวนี้ ลวดลายสวยๆเป็นสไตล์สวยๆตัวนี้ผมปล่อยที่ราคาสามร้อยบาทครับผม ราคาสามร้อยบาทครับผม ทีนี้ก็มาถึงลำดับที่ห้านะครับผมลำดับที่ห้าก็เป็น multicolor นะครับผมตัวนี้เป็นเพศผู้ ความยาวอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสาม ถึง หนึ่งจุดสี่ นิ้วนะครับผม ตัวนี้สีสดๆสวยๆคึกๆตะเกียบครบนะครับผม ตัวนี้ผมปล่อยที่ราคาแปดสิบบาทครับผม ราคาแปดสิบบาทครับผม ทีนี้ก็มาถึงลำดับลำดับที่หกนะครับผมลำดับที่หกก็เป็น อ่า ดำมุกทองนะครับผมตัวนี้เป็นเพศผู้ ความยาวอยู่ที่อยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสอง ถึง หนึ่งจุดสาม นิ้วนะครับผมตัวนี้สวยๆตัวนี้มีทั้งเล็กเม็ดเล็กเม็ดใหญ่นะครับผมมุกมุกทองเนี่ยมีทั้งมุกเม็ดเล็กและก็มุกเม็ดใหญ่นะครับผม ตัวนี้ตอนนี้ผมอธิบายยากนิดนึงนะครับผมผมพยายามพูดให้สั้นที่สุดนะครับ เพราะว่าผมเพิ่งออกจากโรงพยาบาลได้วันเดียวนะครับผมนะครับผมการพูดจาอาจจะยังติดติดขัดขัดไม่ชัด ต้องกราบขออภัยครับผม ตัวนี้มุกสวยๆกระจายแล้วก็มีทั้งมุก เล็กมุกใหญ่นะครับผมตัวนี้ผมปล่อยอยู่ที่ราคา สามร้อยบาทครับผม ราคาสามร้อยบาทครับผม ทีนี้ก็มาถึงลำดับที่เจ็ดนะครับผมลำดับที่เจ็ดก็เป็น ปลากัดยักษ์นะครับนะครับผมตัวนี้เป็นเพศผู้ความยาวจากหัวถึงโคนหางอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุด แปด นิ้วนะครับผม ตัวนี้เป็นปลาวัยรุ่นนะครับผม คึกคึกเครื่องใหญ่ๆตะเกียบครบตัวนี้ผมปล่อยที่ราคาสองร้อยบาทครับผม ราคาสองร้อยบาทครับผม ทีนี้ก็มาถึงลำดับที่แปดนะครับผมลำดับที่แปดก็เป็นปลากัดยักษ์นะครับผมตัวนี้เป็นเพศผู้ความยาวอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดแปด นิ้วนะครับผมตัวนี้สีเข้มๆสวยๆ ตัวนี้ผมปล่อยที่ราคาสองร้อยบาทครับผมคึกคึกเครื่องใหญ่ๆตะเกียบครบ สองร้อยบาทครับผม